สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้าวันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเลาะไป ชมบรรยากาศยามเช้ากันนะคะเมย์จะปั่นไปหาซื้อขนมครกให้แม่ทานนะคะก็แวะชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันกับเมย์นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ปั่นไปซื้อขนมครกทานกันนะคะ ก็อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ แวะชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันกับเมย์นะคะดูน้องกระรอกนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นๆๆๆวิ่งดุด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 อยู่บนกำแพงนู่นนะคะ น่ารักนะคะเพื่อนๆขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะคะ ขึ้นต้นไม้ไปแล้วนู่นๆๆๆๆ โอ้ยไวมากมากเลยค่ะ ขึ้นต้นไม้ไปแล้วนั่น ไปไต่สายไฟต่อแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่น อยู่บนสายไฟนะคะ ไวมากเลยนู่นนะคะ ไปต้นไม้ต่อแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยไวมากเลยไวมากเลยนะคะ ดุ๊บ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  ขึ้นเสาไฟไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวจะสาย <laughs> นู่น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 ไต่เสาไฟไปนู่นแล้วนะคะไปอีกเสาไฟนู่นเลยนะคะนู่น <laughs> ไปเสาไฟบ้านนู้นแล้วค่ะ <laughs> นู่นไปต้นไม้บ้านนู้นไปแล้วนะคะ ไปต้นไม้บ้านตรงข้ามเลยนะคะเนาะ ไปไวมากเลยนะคะไม่เห็นตัวแล้ว ไต่ขึ้นต้นไม้ไปแล้วค่ะ เมย์ก็ซูมไปมองไม่เห็นน้องเลยนะคะ วิ่งข้ามฟากไปเลยจุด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 ไวมาก ไปค่ะ โอ้ จะสายเดี๋ยวแม่รอทานขนมนะคะ เนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตายไปไหนแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไป เราก็ไปกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเอาขนมมากลับมาให้แม่แล้วเมย์ก็จะเลาะไปหาทำคลิปไว้นะคะ จะไปถ่ายพวกต้นไม้ดอกไม้อะไรเก็บไว้เยอะๆนะคะเพราะว่า ธรรมชาติเมย์จะเอาไว้ลงช่องฟ้านะคะตอนนี้ก็ช่องฟ้าก็ดีอย่างไม่ต้องเก็บชั่วโมงไม่ต้องอะไรนะคะเราลงคลิปนะคะ เราลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะคลิปสั้นคลิปยาวคลิป stream story อะไรนะคะแล้วเขาก็ จะเชิญนะคะมีคำเชิญมาให้เราเข้าร่วมนะคะ ให้เราเข้าร่วม แล้วก็มีเครื่องมือมาให้เรานะคะเพื่อนๆค่ะสร้างรายได้นะคะตอนนี้เมย์ก็เก็บ <laughs> นี่ขณะเมย์เพิ่งจะมาทำนะ มาทำจริงๆจังๆนะ ไม่กี่เดือนเองเมย์ก็สร้างรายได้ได้แล้วไม่ต้องเก็บชั่วโมงเลยนะคะพอดีเมย์ก็มีฐาน ผู้ติดตามตอนที่เมย์ ว่างๆแล้วเมย์ไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะในเพจ ในช่องฟ้านะคะ ในเพจของช่องฟ้า ก็เลยมีผู้ติดตามนะคะ โอ้ดอกคูณนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกคูณสวยงามนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เพื่อนก็แนะนำนะคะว่าน่าจะทำคู่ไปกับช่องยูได้นะคะ นี่ก็เลยลองทำดูนะคะ ตอนนี้เก็บเหรียญได้ เจ็ดเหรียญแปดเหรียญลงนะ <laughs> ก็ลงนะคะ ภาพนิ่ง ภาพนิ่งโบนัสสร้างรายได้ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นให้เนื้อหานะคะ สร้างรายได้จากเนื้อหาจากคลิปที่เราลงนะคะ เราก็ลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีคำแนะนำมาบอกเรานะคะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงไก่ขันยามเช้า เมย์ก็จะปั่นเลยไปตรงทุ่งนู้นแล้วก็แวะกลับมาเอานะคะ ก็ไม่รู้ว่าขนมครกเขาเสร็จหรือยังนะคะ แม่ค้ามีไหมคะวันนี้
ขนมครกหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
<laughs> กดกินและแย่อิน <laughs>
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ขายไหมเอ่ย
ขายค่ะ
อืม เอาไงดี เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ เราไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร ถ้านั่นเดี๋ยวปั่น ว้าว หมา ปั่นเลยไปหน้าวัดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวว่าต้องโทรไปบอกน้อง น้องจะได้ไม่รอ ขนมครกหมด อ๋อ ปั่นเลาะ ปั่นเลาะไปชมบรรยากาศยามเช้า ตรงทุ่งนาด้านนู้นนะคะ ไม้สองข้างทางนะคะ หมดแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะคะ ยังไม่เจ็ดโมงเลย ก็ขายดีเนาะ มีร้านเดียวนะคะ มีร้านเดียว บรรยากาศทุ่งๆนะคะ ยามเช้า ว้าว ของทุ่งนา ก็เดี๋ยวเมย์จะโทรบอกน้องนะคะ โทรบอกน้องว่าไม่มีแล้ว ก็จะไปหาทำคลิปต่อเลย ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปั่นเลาะชมบรรยากาศนะคะ ยามเช้า จะพาไปทุ่งนาตรงเลยวัดนี้ไปนิดนึงนะคะ ดอกไม้นะคะ สองข้างทาง ไปลงคลิปกันตรงทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นกัน ไม่รู้ช่วงของการโบสถ์วัดนี้จะเปิดหรือเปล่านะคะ เมย์จะมาทำคลิป จะมาไหว้พระด้วยนะคะ เช้านี้อาจจะยังไม่แวะนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปชมบรรยากาศทางนู้นก่อนนะคะ ทุ่งนา นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ทุ่งนาหลังวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ